เมื่อกี้เราพูดถึงท่าเทียบเรือนะฮะมีผลกระทบทีนี้ขยับไปอีกนิดนึงเป็นร้านขายของฝาก
ใช่ค่ะ อืม อืม อา บริเวณบ้านเพ
อ่า บ้านเพก็ได้รับผลกระทบเช่นกันเราไปดูนะครับบรรยากาศการจำหน่ายของฝากตลาดบ้านเพจังหวัดระยองครับตอนนี้ค่อนข้างเงียบเหงานะครับแต่พ่อค้าแม่ค้าก็ยังมีความหวังนะครับรอคอยหากวันหนึ่งเกาะเสม็ดฟื้นตัวขึ้นได้เร็วเนี่ยนักท่องเที่ยวก็จะต้องกลับมาอย่างแน่นอนเชื่อครับคนจะใช้จ่ายผ่านคนละครึ่งคึกคักอีกรอบในเฟสสามนี้
ค่ะ
ที่ตลาดบ้านเพครับผู้สื่อข่าวก็ลงไปดูพื้นที่ครับไปดูบรรยากาศนิดหนึ่งในเรื่องของการจับจ่ายสินค้าก็พบว่าตอนนี้เนี่ยเงียบเหงาลงไปครับจากการระบาดของโควิดรอบสอง ซึ่งจากการพูดคุยครับกับคุณปริยารัตน์ศรีรัตนโชนะครับนี่เป็นหนึ่งในผู้ประกอบการร้านแม่สมใจครับเป็นร้านขายของฝากและก็อาหารแห้ง เล่าให้ฟังครับว่าโควิดระลอกนี้เนี่ยหนักมากหนักกว่าช่วงแรกๆไม่มีคนเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในพื้นที่เลยการขายในแต่ละวันนะครับเกือบเป็นศูนย์แต่ก็ยังจะต้องเปิดนะครับแม้ว่าจะมีการปรับตัวหันมาขายผ่านออนไลน์แล้วก็ตามแต่ยอดรายได้ก็ไม่ได้ขยับขึ้นมามากนักสาเหตุเนี่ยน่าจะมาจากเกาะเสม็ดที่ปิดไปในช่วงโควิดการระบาดอย่างหนักในหลายพื้นที่ทำให้หลายคนไม่กล้าจะเดินทางท่องเที่ยวโดยตนเองเชื่อว่าในอีกไม่นานครับภาคการท่องเที่ยวจะกลับคืนมาเพราะคนในพื้นที่เกาะเสม็ดได้รับการฉีดวัคซีนเกือบครบแล้วภาครัฐและเอกชนก็กำลังเดินหน้าเรียกคืนความเชื่อมั่นการท่องเที่ยวบนเกาะให้กลับคืนมาด้วยหากเกาะเสม็ดกลับมาฟื้นตัวร้านขายของฝากก็จะได้รับอานิสงส์ไปด้วยโดยบรรดาผู้ประกอบการตลาดบ้านเพครับปัจจุบันเริ่มรับการฉีดวัคซีนสร้างภูมิคุ้มกันร่วมกันแล้วนะครับเช่นเดียวกับแรงงานต่างด้าวในพื้นที่ที่รอรับการฉีดวัคซีนเช่นเดียวกันด้วยนอกจากนี้ครับก็ยังเชื่อมั่นว่ายอดการใช้จ่ายผ่านโครงการคนละครึ่งที่จะกลับมาคึกคักในอีกครั้งเพราะว่าเป็นช่วงที่หลายคนได้รับการฉีดวัคซีนแล้วการเดินทางก็จะเพิ่มขึ้นประกอบกับการเปิดประเทศในอีกหนึ่งร้อยยี่สิบวันข้างหน้าของรัฐบาลก็อาจจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นอย่างแน่นอนโดยตนเองก็ย้ำนะครับให้ทุกคนฉีดวัคซีนและดูแลตัวเองเพื่อให้เศรษฐกิจนั้นเดินต่อไปได้นะครับ
เราก็จะได้รับอานิสงส์จากตรงนั้นที่ว่าคนเกาะเสม็ดเนี่ยพูดง่ายว่าเขาฉีดวัคซีนไปแล้วหนึ่งเข็มเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์พูดง่ายๆเลย เราก็อยากจะเหมือนแบบเชิญชวนนักท่องเที่ยวว่าเรามีความมั่นใจ พี่ก็ยังมั่นใจอยู่นะคะ ว่าสถานการณ์น่าจะดีขึ้น เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวกระตุ้นเศรษฐกิจให้ทุกคนเนี่ยมาใช้สอยได้มากขึ้น และบางคนเนี่ยที่เขามาใช้สอยตรงเนี้ยคนละครึ่งโครงการตรงเนี้ยก็เหมือนกับว่าเขาได้รับวัคซีนแล้วเขามีความเชื่อมั่น เขาสามารถที่จะป้องกันตรงนี้ได้ เขาก็มาเที่ยวกันได้อะจ้ะเราอยากให้ทุกคนนะคะไปฉีดวัคซีนด้วยกันค่ะ เพราะว่าเศรษฐกิจจะได้กระตุ้นมากขึ้น ทุกคนจะได้มาเที่ยวอย่างปลอดภัยนะคะ ขอบคุณค่ะ